สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหมายคลองขุดใหม่เหมือนเดิมครับอำเภอลาดหลุมแก้วครับ จังหวัดปทุมธานี วันนี้น้ำไหลแรงครับ น้ำแดงขุ่นเหมือนเดิมครับ สำหรับเหยื่อวันนี้ครับเป็นเหยื่อลำโบมสูตรหนึ่งครับ หมายวันนี้ก็เป็นหมายแถวหน้าโรงงานโยธกาครับสะพานเขียว วันนี้จะลงเบ็ด5คันครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับว่าวันนี้จะได้ปลา นิลไซส์สวยๆหรือเปล่า ทางขึ้นลงแฉะมากครับลื่นด้วย เดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกันครับ ลงเบ็ดครบ5คันแล้วครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็8โมงแล้วครับ น้ำไหลแรงครับ ตะกั่วเบอร์40เอาไม่อยู่ครับ ไหลไปทางซ้ายหมดเลยครับ ไปที่เดียวกันหมดเลย สำหรับตะกร้อนะครับ ตะกร้อก็เป็นตะกร้อ2เซนเหมือนเดิมครับ เบ็ดจีนุเบอร์8ครับ เม็ดโฟมเล็กครับใส่เม็ดโฟมขนาดเท่ากับเบ็ดนะครับ อย่าใส่ใหญ่เกินไป เหยื่อวันนี้ เป็นเหยื่อ ลำโบมสูตรหนึ่งครับ วันนี้ ผสมเหยื่อให้ ออกนิ่มนิดนึงครับ ไม่ต้องถึงกับ เหลวมากหรือนิ่มเกิน ปั้นลูกไม่ต้องใหญ่นะครับ เอาเท่ากับลูกไข่ไก่ก็ได้ครับ เม็ดโฟมแปะครับ ไม่ต้องฝังลงลึกครับ แค่นี้ครับ มีแต่ปลาตะเพียนไซส์เล็กครับ ปลานิลไม่เข้าเลยครับ น้ำไหลแรงมาก เจอแต่ปลาตะเพียนอย่างนี้ครับ 4-5 แต้มแล้วครับปลาตะเพียนปลานิลยังไม่เข้าเลยครับ ปลานิลไปไหนไม่รู้ครับ ตามล่าวันนี้จะเจอไหม หวายเล็กครับพันกันมาหมดเลยครับ โอ้สายพันกันมาหมดเลย หวายเล็ก สายพันกันเลยครับน้ำไหลแรงเกิน ผ่านไป1 ชั่วโมงครับได้ตะเพียนมา 5-6 แต้มครับ ตะเพียนเล็ก สวายเล็กตัวหนึ่งครับ เมื่อกี้เดินไปคุยกับน้านาที่ตกตรง ซุ้ม น้านาก็มาแต่เช้าครับ ลงเบ็ด 5-6 คันได้ตะเพียนไซส์เล็กครับ ปลานิลยังไม่เข้าครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักชั่วโมงครับถ้าไม่ได้ปลานิลเดี๋ยวคงย้ายหมายลงไป ข้างล่างแถววัดสุทาวาสลงไปครับ ย้ายหมายครับย้ายมาแถวปั๊มน้ำมัน STS ครับ ตรงนั้นเป็นประตูน้ำครับ ลงเบ็ด4 คันครับ น้ำไหลแรงเกินครับผักตบชวาเยอะก็เลย4 คันพอ ผักตบชวาครับ น้ำมันลงแรงมันแตกกอออกมาครับ วันนี้ น้าๆเพื่อนตกปลาก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ เมื่อเช้ามาหมายตรงนี้มีคนนั่งครับมีนาๆนั่งอยู่ สงสัยไม่ได้ปลาครับ คงย้ายขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าหมายนี้จะได้ปลานิลหรือเปล่า หรือว่าจะได้แห้วกลับบ้านครับ ตามลุ้นกันครับ อากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมีแดดบ้างเป็นบางครั้งครับ ไม่รู้ว่าจะได้นั่งนานหรือเปล่าฝนฟ้ามืดมาครับ ผักตบชวาลอย เยอะครับวันนี้ ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก ปลานิลตัว หลอดแห้วปลานิลแล้วครับตอนนี้ก็11 โมงแล้วครับ เมื่อกี้พวกลากหญ้าลาก ผักตบมาใต้น้ำรวบไปหมด4 คันเลยครับ พันกันไปหมดเลย อุปสรรคผักตบชวาครับน้ำไหลแรงวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ปลานิลเพิ่มอีกหรือเปล่า ปลาสร้อยนกเขาครับ ตัวใหญ่เลยครับปลาสร้อยนกเขา สร้อยนกเขาครับ วันนี้ทำเหยื่อมา2 กิโลครับ ใช้หมดไปโลกว่าแล้วครับ ตีลงไปก็ ผักตบชวาลอยครับ เสร็จแล้วก็เกี่ยวสายก็ พันกันก็ต้องเอาขึ้นมาเปลี่ยนใหม่ วันนี้ใช้เหยื่อเปลืองมากครับ มันเป็นพวกเศษไม้ครับ ลอยมา ใต้น้ำแล้วก็พัน ขาดไปตัวหนึ่งครับ ฮะ มันเป็นพวกเศษไม้ครับไม้ไผ่ไม้อะไรอย่างเงี้ยมันลอยมาใต้น้ำแล้วก็มาพัน เดี๋ยวต้องย้ายแล้วครับไม่ไหวแล้ว ขาดไป3 รอบแล้วครับ ย้ายหมายมาอีกครั้งครับย้ายมาแถวหน้าปั๊ม ม่วงครับ เมื่อกี้เพิ่งตีเหยื่อลงครับปลานิลไซส์ใหญ่กินครับ ไม่ได้เอาที่ตัก ลงมาครับไปติดกอหญ้าครับหลุดเลยครับเสียดาย มาตามลุ้นกันครับว่า จะมีปลานิลหรือเปล่าหมายนี้ ตะเพียนครับ โอ้มาแล้วครับไซส์สวยเลย ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าครับ ปลาค่อนข้างเงียบครับวันนี้ น้ำไหลแรงผักตบเยอะครับ ตกยากวันนี้ อุปสรรคเยอะ มาสรุปยอดครับ วันนี้ได้น้อยมากเลยครับ ปลานิลสองตัวครับ ตัวโบ้หลุดไปเสียดายมากครับ ตักไม่ทันสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ